เป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะที่เฟ้นหาสาวหล่อหน้าตาดีมากความสามารถมาประดับวงการกับเวที Mr. Tom X 2014 ล่าสุดประกาศผลกันไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ และเช้าวันนี้ทั้ง 3 คนก็มาอยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ ขอต้อนรับผู้ชนะทั้ง 3 คนเลย น้องแนน น้องส้ม น้องแพท สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ โอ้โห นี่มัน
ยังไง
สัญลักษณ์โลกแตกไง สัญลักษณ์โลกแตกวันก่อนชายกลายเป็นหญิงหญิงกลายเป็นชายที่สัญลักษณ์โลกแตกนะฮะ
เมื่อวานผู้ชายมานี่กรี๊ดเลยนะแล้วอย่างนี้มดดำชอบได้ไหม
ชายกลายเป็นหญิง ไม่ได้สิพี่ชอบ
สาวหล่อชอบไม่ได้เหรอ
ผู้ชายจริงๆมากพี่ไม่อย่าให้มันผิดเพศกว่านี้เลยแค่นี้ก็ผิดเพศพอแล้ววันนี้ไม่อยากจะเชื่อเฮ้ย
เอาอย่างนี้ให้แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า
ดูนี่สัมภาษณ์ตอบไม่ถูกเลย
แนะนำทีละคนเลยดีกว่า น้องแนนก่อนก็ได้ค่ะ ตอนนี้ชื่ออะไรทำอะไรอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุติการบุญธรรมนะคะ ชื่อเล่นชื่อแนน ตอนนี้อายุ 21 ปีค่ะ ได้
ค่ะ
21 เอง
ตำแหน่ง ค่ะ ได้ตำแหน่งขวัญใจ ขวัญใจทอมแอคนะคะ 2014
ค่ะ
นี่ไง
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่เอ่ย
สักนกฮูก สักนกฮูก
น้องแนน
นี่
จบ
ทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้จบสถาปัตยกรรมค่ะ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทรเชียงใหม่ค่ะ
โอ้โห
เก่งด้วยนะ
จบสถาปัตย์ด้วย
เก่งด้วย
นะฮะ
อ่ะ น้องส้ม
น้องส้มนี่ดังเหลือเกิน
<laughs>
น่าจะออกรายการเยอะเหลือเกินน้องส้มนี่
ค่ะเคยเจอพี่มดดำแล้ว
เคยเจอกันแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ พัชรีอนันทวิรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ ก็อายุ 30 ปีแล้วค่ะพี่
โอ้แต่ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้Smart Tom ค่ะ ของ Mr. Tom Act 2014 ค่ะ
ค่ะ
จบการศึกษาจากมหาลัยรังสิตค่ะ
ค่ะ
วิทยุโทรทัศน์ค่ะ ตอนนี้ก็ทำอาชีพ AR ค่ะ พี่มดดำก็คือดูแลศิลปินนะคะ
ค่ะ ที่ไหน
ที่
ที่ภายใต้
เอ่ย
GMM Grammy ค่ะใช่
เจมส์แกรมมี่เนี่ยแหละฮะ
อ๋อค่ะ
แล้ว
น้องส้ม
แล้วไม่ดูแลมดดำอ่ะ
ก็
ไม่ดูแล้วเขาบอกว่า <laughs> นี่ก็คือทุกวันนี้ดูแลศิลปินอยู่
<laughs>
ค่ะ แล้วก็มีทำขนมค่ะที่เป็นอาชีพหลักใช่ค่ะ
ไม่เห็นจะเหมาะกับหน้าเลยขนมอะไรทำขนมอะไรตัวเอง
อืม
ก็เป็นคุกกี้ค่ะ แล้วก็เป็นคอนเฟกใช่ค่ะ
อุ๊ยเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะ
ขอเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นคนไม่ชอบทำขนมเลยค่ะพี่ไม่ทานอย่างเดียว
แฟนทำใช่ไหมแฟนทำใช่ไหม
ไม่ใช่พี่แต่ว่าเรามองว่าอาชีพ AR จะทำไปได้ยันแก่เลยเหรอ30แล้วไงคะพี่ด้วยอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องย้ำอายุมากก็ได้ค่ะ
ก็เลย
มันกระทบยังไงก็
<laughs>
ฉันมาไกลกว่าน้องอีกน้องอย่าไปพูดว่าอายุน้อง
ไม่รู้ <laughs> เรายังไม่เดือดร้อนเลยใช่ไหม
พี่ยังไม่ยอมแก่เลย
อ่ะ
ใช่ค่ะก็เลยพยายามจะมองว่าเอ๊ะอะไรที่เราทำไปได้ยันแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยมามองขนมเนี่ยแหละค่ะก็พยายามแหละพยายามจะทำให้เขา อร่อยแล้วก็สามารถขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่นั่นคือจุดเริ่มต้นที่มาทำใช่ค่ะ
ค่ะ อืม
สาวๆติดเยอะไหมถามจริง
จริงๆแล้วสาวๆก็ถ้าสมมุติว่าเป็นแจกขนมจีบใช่ไหมคะจะเป็นหน้าโซเชียลมากกว่าเพราะว่าด้วยที่ส้มทำงานนะคะแล้วก็ยิ่งมีงานทางด้านนี้ขึ้นมาด้วยก็ยิ่งไม่มีเวลาไปไหนเลยค่ะพี่
อือหือ
อืม
ใช่
ค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งท่าน
มาที่น้องแพท
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรรณพรบุรพาพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพท อายุ 25 ปี ได้ตำแหน่ง Mr. at Tom Act 2014 ค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ
ตามจริงๆนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค มันไม่เหมือนไม่ขอโทษนะไม่เหมือนกระเทยกระเทยจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงไปเลยแต่นี่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองก็ยังคือผู้หญิงอยู่ถูกต้องไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็
แค่แบบว่าไม่ เป็นชะนีอ่ะง่ายๆจบ ไม่เป็นชะนีอ่ะ
ไม่เป็นชะนี ไม่เป็นชะนีคืออะไรไม่แต่งตัวสาวไม่แต่งดิฉันก็ไม่เป็นนะดิฉันก็ไม่เป็นชะนีนะ
ถูก ไม่ชะนีอ่ะ คุณไม่เป็นคุณเป็นชะนีแปลกๆคุณเป็นชะนีที่แบบว่าแปลกอย่างพวกนี้คือเขาไม่ได้มีความเป็นชะนีไม่มีความเป็นแบบ กระแดะเยอะอ่ะเอาง่ายๆ
ถามนี้ดีกว่าพ่อแม่รู้หรือเปล่า
อืม ส่วนให้น้องแนนตอบก่อนละกัน
หนูก่อนเพราะหนูเพิ่ง21
อ่ะ
ค่ะพ่อแม่
หนุ่มสถาปัตย์จากเมืองเหนือ นี่
รู้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ยอมรับได้แล้วค่ะ
แล้วเคยยอมรับไม่ได้ไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เหรอ
คือยอมรับไม่ได้แนนก็แบบพยายามทำแบบทำทุกอย่างให้เขายอมรับได้บอกว่าคุยกับพ่อคุยกับแม่เลยว่าหนูเป็นแบบนี้นะหนู โอเคนะพ่อหนูไม่ใช่คนดีอ่ะไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะ
อ๋อไม่ใช่คน <laughs> ไม่ใช่คนดีสรุปไม่ใช่คนไม่ดีโอเค
<laughs> ไม่ใช่คนไม่ดีค่ะ
ก็เรียนจนจบอะเนาะ
ค่ะแล้วก็หลังๆมา2 ปีนี้พ่อก็ยอมรับ
ค่ะ
อ๋อพ่อเพิ่งเรียน2
ต้อง
ปี
ค่ะต้องขอบคุณ นิตยสาร Act Tom Act ด้วยค่ะที่ทำให้พ่อ
สู้พ่อพี่ไม่ได้ตอนที่พี่เป็นกระเทยพ่อไล่ไปเปลี่ยนนามสกุลเลยนะ จริงๆ
อ่ะแล้วอย่างน้องส้มล่ะคะ
โอ้ยเอาน้องส้มล่ะ
ส่วนตัวส้มเองอะค่ะก็คือตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็หน้าที่อะไรเราก็ทำไปอะค่ะแล้วอย่างตอนเด็กๆส้มจะแบบเรียบร้อยมากค่ะพี่ เรียนสตรีวิทย์ก็ตัดผมติ่งหูตามระเบียบทุกอย่างใช่ค่ะ
อ๋อเด็กสตรีวิทย์
ก็เราก็ทำตามหน้าที่ของเราโตมาเราก็รับผิดชอบหน้าที่การงานไม่ได้ก้าวร้าวแล้วก็อะไรที่ไม่ดีอย่างยาเสพติดหรืออะไรที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ทำไม่ใช่แค่แม่ค่ะส้มว่าทุกครอบครัวแหละ ถ้าเราเป็นเด็กดีไม่ได้ทำตัวไม่ดีอะส้มเชื่อว่าเขารับได้ค่ะส่วน
แล้วอย่างน้องแพทนะคะที่บ้าน
ใช่
ของแพทก็ที่บ้านรับได้ค่ะเพราะว่าเหมือนเขาจะรู้สึกเหมือนไม่ต้องห่วงด้วยที่แบบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รับได้ไหม ค่ะ อืม อือหือแล้วมีใครเคยมีแฟนผู้ชายบ้างไหม
เออเคยป่ะตัวเอง
ไม่
เคยไหม
เลิศ
เคยค่ะ
อุ้ย
เคยไม่เคยน้องส้มเคยมีปะ
ดีแล้วดีแล้วเออชอบดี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 เลิศ
ไม่เคยค่ะพี่
ไม่
น้องแพทไม่
เลิศ
เคยค่ะ
เคย
เออเลิศดี
มีแฟนผู้ชายเลยแล้วมีเคยมีผู้ชายมาจีบไหม
มี
มีอยู่แล้วแหละยัง
มี
พวกผู้ชายมันต้องชอบอยากกินทอมเนาะหนูเนาะ
ไงจีบยังไงอะคะ ลุกเราเป็นอย่างนี้แล้วก็มีผู้ชายมาจีบ
ส่วนมากเขาจะมองแบบเขาบางคนเขาไม่รู้เขาจะมองแนนเป็นเกย์อะไรเงี้ยจะมีผู้ชายเป็นเกย์แล้วก็แบบมาชอบเรา
อุ้ย
อ๋อเหรอ
อะไรแบบนี้
เก่งเนาะเออเก่งเลิศจังเลยเก่งมันชอบทอมอุ้ยฉัน
ค่ะ
อะไรอย่างน้องส้มอะมีผู้ชายมาจีบ
อยากเห็นจังเลย
ส้มจะมีกระแสมาจากพี่ๆที่เป็นเกย์เอาไปแชร์ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะมี
ไหม ค่ะ
โอ้ใช่
พี่ๆที่เป็นเกย์เข้ามาชอบเยอะอะค่ะใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่เป็นเกย์
ใช่ค่ะเป็นเกย์แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไร
ผู้ชายจริงๆก็ต้องอยากกินทอมเยอะหนูเชื่อสิ
แต่หนูยังไม่เคยเจอนะคะพี่
มันเป็นความใฝ่ฝันจริงๆพี่
เนาะ
<laughs>
เคย
เอาชนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
จริงๆเชื่อคุณแม่สิลูก
<laughs> น้องแพทล่ะมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ มีมาจีบเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นแล้วมีเกย์มาชอบไหมคะ
ใช่ จะมีแบบมองแบบเข้าใจผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ว่าเป็นผู้ชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกส่วนใหญ่ทอมเนี่ยแฟนสวยทุกคน
อืม
แฟนสวยทุกคน พี่สังเกตแล้วจริงป่ะ
เออ
ทำไมอึกอักอึกอักทำไมคะอึกอักอึกอักทำไมคะทำไมคะ สวยไหมแฟนเราสวยไหม ไม่สวยกลับไปก็หัวแตกอ่ะ
ตอนนี้ไม่มี
อย่าแอป อย่าแอปไอ้หนู
ค่ะสวย
สวยเห็นไหม
<laughs> แล้วเห็นน้องส้ม
ค่ะ
ชอบเล่นกีฬาแบบผู้ชายด้วยเล่นอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะหลักๆเลยคือเตะบอลค่ะไม่
อู้ตาย
ค่ะ
ใช่จะเตะกับพวกพี่แท็กแล้วก็พี่ออยค่ะพี่แท็กศรัณยูอะ
อือหือ
พลันยู
พลันยูแล้วก็พี่ออยธนาใช่ค่ะแล้วก็จะมีถ้าคิวตรงกันก็จะมีพี่ AF ที่ไปเตะกันด้วยประจำอะค่ะ
เตะฟุตบอลแต่เตะฟุตบอลอย่างนี้วัดเพศไม่ได้เพราะช่างแต่งหน้าฉันเอ๊ะฉันไปเหลือบไปเห็นในกระเป๋ามีรองเท้าสตั๊ดไปไหนไปไหนเดี๋ยวจะไปเตะฟุตบอลกูงงมากเช้าตกเย็นแต่งหญิงไปเตะฟุตบอลช่วงบ่ายกูงงมากบางทีเนี่ย
ใช่จะ จริงๆแล้วไปจ็อกข้างสนามหรือเปล่าคะพี่ <laughs>
ก็ใช่ไงกระเทยทำได้ อ๋อเตะฟุตบอล
แล้วมีอะไรอีกนอกจากเตะฟุตบอล
ใช่ค่ะแล้วก็มีเล่นเวกอะค่ะแล้วก็ฟิตเนสนี่คือประจำอาทิตย์ละ 4 วันนะคะ
เห็นไหมล่ะ เล่นเวก
โห
แล้วก็มีโบบ้างแล้วก็เล่นเวกเล่น flowboard บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าเราสะดวกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูรู้ตัว
อืม
คุณติดอันดับ1 ใน 10ของทอมหล่อที่สุดในประเทศไทย
อืม ส้มเพิ่งทราบเพราะว่ามีพี่ๆที่ ชื่นชอบส้มเอามาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะพี่
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ส่วนตัวส้มเองเฉยๆรู้สึกดีค่ะแต่ว่าขอบคุณค่ะแต่ว่าก็ปกติค่ะพี่หนูก็น้อมรับขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
อีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะของแพทก็เล่นเล่นกีฬาส่วนใหญ่ชอบเล่นอยู่แล้วเล่นพวกบาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เล่นหมดอะค่ะ
เล่นบาสเนาะ
แล้วมีสมัยเรียนที่ต้องแบบเป็นนางรำอะไรอย่างงี้ไหมคะเคยรำไหมต้องเคยอยู่แล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ส้มไม่นะตัวส้มเองคือเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆค่ะพี่จะมีแบบวิ่งคบเพลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นจะเป็นใช่
ชกต่อยไหมหนูชกต่อยไหม
ชกต่อยไม่ค่ะ
ชกต่อยชกต่อยมีบ้างไหมมี ไม่มีเนาะเขามีความเรียบร้อยในตัวสูงเนาะ
อืมไม่ค่ะ ใช่
อ๋อก็ผู้หญิงก็คือผู้หญิงนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้สาวขนาดนั้น
มันคอนทัส จริงๆก็คือ ไม่มีความเป็นชะนี ไม่ใช่ชะนีฉันขอตั้งว่าข้างบ่างแล้วกัน
คืออะไรอ่ะ
ก่อนเป็นชะนีก็ข้างไงข้างไง
ข้าง
ข้างบ่า
อ๋อไม่ถึงชะนีใช่ไหมคะ
ข้างมึง ไม่ใช่ชะนี
ก็คือไม่ใช่ผู้หญิงรักสวยรักงามเป็นผู้หญิงที่ทะมัดทะแมงเนาะอ่ะวันนี้มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่รู้สึกว่าเป็นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้หญิงแบบชะนีอย่างเงี้ยมีอะไรจะฝากหน่อยไหมคะ
คือจริงๆแล้วส้มมองว่าไม่ว่าคุณเป็นเพศอะไรอะค่ะหรือว่าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แหละคุณเป็นธรรมชาติของคุณแล้วก็มีความสุขพยายามค้นหาในสิ่งที่คุณชอบแล้วก็ทำอะค่ะ
ค่ะ
ส้มมองว่านั่นคือใจความสำคัญของการใช้ชีวิตอะค่ะไม่ว่าเป็นอะไรก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันค่ะพี่ใช่
เอาล่ะค่ะวันนี้
ค่ะ
แน่นอนครับขอบคุณจริงๆจาก
นะ
Mr. Tom Act
ค่ะ
2014 วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนเรานะอยู่ต่อ
ขอบคุณนะคะ น้องแนนน้องส้มน้องแพท
เดี๋ยวเห็นบอกเอาขนมมาให้พี่กินด้วย
ใช่
อ๋อเหรอโอเคงั้นยังไม่ให้กลับค่ะ
เดี๋ยวเอาขนมเดี๋ยวให้นางเอาขนมมาให้หน่อย
ใช่
ก่อนจากกันมีขนมมาฝาก
อ๋อนี่วันนี้ก็เอามาฝาก
มีขนมมาฝาก
มีอันไหนให้ชิมได้อะคะ
ยี่ห้ออะไรนี่หนู
คุกกี้มิยะค่ะ
นี่ก็
คุกกี้มิยะ
ใช่
นี่คือขายอยู่ด้วยปะคะที่ไหนเอ่ย
ใช่ค่ะขาย ไม่มีหน้าร้านค่ะพี่ธัญญาค่ะ
ค่ะ
ขายที่
แล้วถ้าใคร
จะเป็นออนไลน์อย่างเดียวเลยค่ะใช่
ออนไลน์ถ้าเกิดว่าใครอยากสนใจซื้อทำยังไงคะนี่เขาทานกันเยอะนะในกองถ่ายเนี่ย
ก็ ตรงตัวเลยค่ะ COOK แล้วก็ IE ค่ะแล้วก็ MIYA คุกกี้มิยะใช่
อร่อย
ไหนฮะ
มดดำอร่อยจริง
นี่ คุกกี้มีอ่ะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ของกินเยอะไปหมดเลยนะตรงนั้นยังเหลืออยู่เลย
อร่อยจริงค่ะ ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องๆนะคะที่ตื่นมาคุยกับเราวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
ะ สาระความบันเทิงเต็มเอียดไม่พลาดทุกประเด็นทุกเช้าเราย่อมาไว้ให้คุณแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ